อิสราเอลนะคะ ตอนนี้เนี่ยเขาปรับแผนฉีดวัคซีน เริ่มให้มีการฉีดวัคซีนไฟเซอร์แล้วนะคะ เพื่อที่จะเป็นการป้องกันโควิด สิบเก้า ให้กับเด็กๆที่อายุระหว่าง ห้าถึงสิบเอ็ด ปีค่ะ ก็หวังนะคะว่าประเทศเนี่ยจะสามารถเอาชนะของโรคโควิด สิบเก้า ที่ตอนนี้นะคะมีอัตราการติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นในประเทศ ตอนนี้นะคะก็เริ่มมีการทยอยฉีดให้กับเด็กๆมาแล้วตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เอง โดยนาฟตาลีเบนเนตนะคะ นายกรัฐมนตรีของอิสราเอล เขาก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับเด็กๆในประเทศของเขา ด้วยการพาเดวิดเบนเนตซึ่งเป็นลูกชายคนเล็กวัย เก้า ขวบ ไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เข็มแรกด้วย เดวิดนะคะมาพร้อมกับพ่อของเขาค่ะ เพื่อที่จะมารับวัคซีนไฟเซอร์ที่ศูนย์ฉีดเมืองเฮอร์ซินยานะคะ ซึ่งภายหลังจากการฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ย เดวิดก็บอกว่า โอ้โห ไม่เจ็บเลยนะคะ ไม่เจ็บเลยจริงๆในการฉีดวัคซีนในครั้งนี้ค่ะ
ถ้าเราจะดูตัวอย่างในการฉีดวัคซีนแบบครบร้อยเนี่ยนะครับ ต้องเป็นที่อิสราเอลเนี่ยนะครับ มีการติดเชื้อระลอกที่สี่ครับ เริ่มลดลงในเดือนกันยายนครับ ในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ตอนเนี้ยไวรัสก็เริ่มจะกลับมาใหม่ จะต้องกลับมามีเรื่องของเข็มกระตุ้นนะครับ เพราะที่อื่นเนี่ยเด็กๆเนี่ยตั้งแต่อายุ สิบสอง ลงมาเนี่ยนะครับ มีไม่กี่ประเทศที่จะให้ลูกๆหลานๆของเราเนี่ยไปฉีดนะครับ เป็นการส่งสัญญาณครับว่าอาจจะต้องเริ่มฉีดในเด็กมากขึ้นนะครับ การที่จะทำให้เกิดความมั่นใจครับว่ามีความปลอดภัยเนี่ย นายกรัฐมนตรีเขาเองเนี่ยก็เอาลูกเขาเองเลยครับ มาลองฉีดวัคซีนดูนะครับ